Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับน้องวันนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่บาคาร่าครับผมนะลุยเซ็กซี่บาคาร่าแล้วกันนะผมนะต้นทุน 1,000 จะงัดได้หรือเปล่าผมนะช่วงนี้บาคาร่านี่บอกเลยนะว่าโคตรเก่ง บาคาร่านี่แม่งเก่งจริงครับผมนะสังเกตนะเวลาผมเล่นด้วยตัวเองนะถ้าผมเล่นไฮโลเยอะๆแม่งบาคาร่าเสียโคตรบ่อยแต่ถ้าเล่นบาคาร่าบ่อยๆเสียไฮโล มันจะสลับกันนะผมนะคือว่าส่วนมากเราเพ่งเล็งไปแต่สูตรอย่างเดียวเลย ไม่ใช่สูตรจริงๆไม่ใช่สูตรมันเป็น step และการสังเกตนะผมนะอ่ะหมายแรกครับผมนะจัดเลยหมดหน้าตักเลยแบบอย่าไปหยองเลยอ่ะ จัดเลยหมดหน้าตักเอา ไม่ปังก็พังแหละอ่ะ ดูจาก roadmap ก็น่าจะไปได้นะ1 2 3ตอนนี้แถว1แถว2แถว3เป็นหน้าคี่ทั้งหมดคือน้ำเงิน3แดง1หรือน้ำเงิน3เสมอ1รอดูแถวนี้จะน้ำเงิน3แดง1หรือเปล่า บล็อกมาบล็อกมาบล็อก4โอ้โห บล็อก4ไม่ได้นะเพื่อนต้องจั่วนะ อ่ะ3แต้มไปลดแต้มตัวเองว่ะเพื่อนโอ้โห อ่อนช้อยเหลือเกินครับผมนะถ้าทำมือแบบนี้แล้วสวยงามเลย3-2แต้ม โอ้โหให้ดูนะถ้าเกิดว่าเปิดไหนผมไม่ได้ใส่โบนัสไม่ได้ใส่ไพ่คู่นะแม่งมาเต็มคาราเบลแน่ อ่ะโอเคครับผมนะกำไรเหมือนเดิมตอนนี้กำไรมาแล้ว800เปิดนี้เล่นยากนะบอกเลย อันนี้เป็นแถวที่5แถวที่5ยากเพราะอะไรดูนะมีเสมอเสมอน้ำเงินแดงมีอย่างละตัวเราจะจับทางไม่ได้ ใครที่ว่ามองไม่เห็นบางทีนะถ้าเราดูใน YouTube จริงๆอาจจะมองไม่เห็นนอกจากจะกดเข้ามาเป็นเต็มจอผมนะจะเห็นเลยว่าเขาไพ่รถแบบเป็นแบบไหนถ้านั่งดูเฉยๆแบบไม่กดเข้ามาเต็มจอนะจะไม่เห็นนะผมนะจะงงเลยแหละ ยังไงยังไง2แต้มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลดแต้มมันไป ลดแต้มมันไปเพื่อนลดแต้มไม่ลดแต้ม5แต้มเหมือนเดิมยังไงหลังบ้านยัง2อยู่อีกโอ้โห คือแม่งมาตัวไหนมันถูกต้องหมดเลย เพราะว่าแถวที่5มันมีเสมอไงเราต้องการจะให้มันเป็นหน้าขี้ตัวไหนมาก็ได้ เหตุผลที่ว่าผมนี่ไม่ชอบเลยกับที่ว่าห้องมีเสมอนะ อันนี้ก็ถือว่ามีไม่เยอะมี2ไม้มีแถว1กับแถว5อ่ะยังกำไรอยู่ครับผมนะตอนนี้ก็อยู่ที่ 1,400อ่ะลองดูดิ เป็นไงเป็นกันนะผมนะ ไม่ปังก็พังอ่ะแค่นั้นแหละ เล่นบาคาร่านี่บอกไว้เลย ข้อคิดหนึ่งข้อคืออย่าเล่นนาน ข้อเดียวพออย่าเล่นนาน เล่นนานนี้ไม่มีใครรอดท่านผู้ชมนะ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยเลยนะเทคนิคอ่ะทุก6ไม้6ไม้ปุ๊บเปลี่ยนไปอีกแบบ6ไม้ปุ๊บเปลี่ยนไปอีกแบบ ต้องจับทางให้เร็วให้ทันอ่ะยังไง ยังไงเสยผมแล้วอะไรเสือกบอดอีกแล้วเพื่อนเอ้ยก้าวหลังเพื่อนก้าวหลังหน่อย โอ้โห แม่งเอ้ยแม่งเสืออามหลัง โอ้โห3แต้ม ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่โบนัสนะเผลอๆมาไอ้นี่ก้าวหลังแน่ 2-3 วันที่แล้วนี่เจอบ่อยมากเลยก้าวหลัง3ใบอ่ะ อ่ะโอเคครับผมนะ 2,600 กำไร 1,600 ละ ค่อยๆไปเรื่อยๆครับผมนะ จับจุดยากว่ะ ก็ลุ้นอีกทีว่าจะเป็นหน้าเดิมหรือเปล่าถ้ามันมาน้ำเงินแสดงว่ามันมาเหมือนเดิมก็คือว่าน้ำเงิน3แล้วก็เสมอ1ใช้เวลาแถวแรก5แต้ม แต้มสูงกว่า0หรอวะ เอามัน3เรา5หลังบ้านยัง5อยู่5แต้มไม่จั่วนะ โดนโอ้โห แม่งโดนเฉยว่ะ โอ้โหปกตินะ5แต้มไม่จั่วนะแม่งเสร็จ ยังไงก็เสร็จแต้มแม่งต่ำแน่ อันนี้แม่งไม่ยอมจั่วสู้เขาว่าเพื่อน5แต้มมันจั่วได้อยู่นะ จั่วได้หรือเปล่าว่าได้นะ 4-5 แต้มจั่วได้นะ เอาแล้วต้องวัดใจอีกแล้ว จะรอดหรือเปล่าวะบาคาร่าไม่ต้องคิดกำไรเยอะหรอก1,000 2,000พอผมนะ มันต้องมาดิเพราะว่าไฮโลมาหน้าเดิมใช่ไหมล่ะเป็นน้ำเงิน3เสมอ1อันนี้ก็หน้าเดิมก็ต้องเป็นน้ำเงิน3แดง1อยู่แล้ว8แล้วยังไง หลังบ้านป๊อกไปน้องหมวย8 8เป็น6โอ้โหไพ่คู่มาละ อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย มืออ่อนช้อย6-5เอาได้อยู่เห็นไหมหน้าเดิมมาเลยน้ำเงิน3เสมอ1แถวที่2น้ำเงิน3แดง1เมื่อเหมือนก่อนหน้านี้เลยก่อนที่มันจะขึ้นแถวใหม่เลยเป๊ะเลย อ่ะต่อไปครับผมนะต่อไปก็อยู่แถวที่3แล้วนะแถวที่3มีน้ำเงิน2แดง1อยู่ จะรอดหรือเปล่าอ่ะกำไรเริ่มมาเยอะละ กำไรอยู่ 3,700 แล้วเริ่มมาเยอะครับผมนะมาหน้าเดิมต่อไปครับผมนะ อันนี้เราก็พยายามจะให้มันเป็นน้ำเงิน3แดง1ซึ่งเหมือนอันเดิมเลยตอนนี้ยังไม่สวนนะโรดแมปเล่นตามเดิมเลย ขอไม้เดียวพอเพื่อนสัก 5,000 อ่ะ 5,000 ก็จะถอยแล้วแหละ ยังไง7แต้มสวยแง <laughs> เอาดิ เอาดิเอาบอกโอ้ยไพ่คู่เมื่อกี้มันใส่ไปแล้วแต่มันกดไม่ทันอ่ะ บวกเฉยเนี่ยแบบนี้แหละ เวลาแม่งกดไม่ทันหรือไม่ได้ใส่นี่แม่งโดนทุกทีเลยไพ่คู่ โอ้โหอ่ะโอเคครับผมนะรอยอดขึ้นก่อนแล้วกันแล้วเราค่อยหนี อ่ะโอเคครับผมนะ 5,700 กำไร 4,700 เลยกับบาคาร่าในรอบนี้ครับผมนะก็ไม่ไปต่อแล้วแหละครับผมนะก็ขอตัวลาแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ